เห็น ตรงมือ
อะไร
นั่น
เห็นแล้วเหรอสุกไหม โยโยอ่าอ่าโยอ่านี่อ่ะ มาริโก
มันก็สุดโต๊ะ
ใน สวัสดีท่านผู้ชมได้ยังสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักกับผมครับกับผมก็มาเอาแกงน้ำต้อยเถ่ามาเอาบัก
ครับผม
เอาบักยังวะ
บักยังก็มาพี่บวนบักตรงแรงก็บ่ไปรถ มากอะไร มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยมองกล้องกับท่านผู้ชมหน่อย
บัก บัก บักพี่พวน
yes sir ว้าวไป
บัก บักพี่พวน
เห็นยัง
เห็นแล้ว
มัน มีลูกที่มันสุกไหม
นี่แล้ว
แต่กินลูกที่มันเขียวมันขมใช่ป่ะ
สุก
ไม่ถ้าลูกลูกไอ้มันมันมันไม่ไม่สุกไหมมัน
สุกสุก
ลูกมันไอ้เขียวๆอยู่มันก็จะขมๆใช่ไหม
แม่
รสชาตินะ
สุกสุกสุก
กินกับไอ้อะไรกับก้อยกับลาบ
กินซื่อๆนี่ละ กินซื่อๆนี่แล้ว
ฮะอะไรนะ
กินซื่อๆนี่เดี๋ยว
กินทำไมนะ
กินซื่อๆนี่เดี๋ยว
ใช่เปล่า
เออ
กินอันแม่นบ่แม่นกินบำรุงให้หำใหญ่บ่ แม่นบ่
มัว
ฮะ
กินซื่อๆนี่เดี๋ยว
เฮ้ยหำใหญ่บ่แม่นติ ไป search นี่ไอ้ Google เบิ่งอะแม่
กูได้เสิร์ช
ไป search เบิ่งแหมมากอันนี้ไหม
เบิ่งเบิ่งวิธีการกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมัน
เห็นปะ เบิ่งเบิ่งวิธีการ
มันเดี๋ยวมันไกลหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมคัด
เอาไป เบิ่งวิธีการ
ครับผม นี่ดูครับหน้าโคตรฟินครับ นี่เป็นยังไงครับรสชาติครับผมบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ รสชาติเป็นยังไงครับ เป็นยังไงอาการยังไงเนาะ วันนี้ เป็นไงครับ
รสชาติอร่อยดี
ครับผมรสชาติอะไรครับมันเป็นยังไงหวานเค็มนัว
บ่
ยังไง
บ่หวานบ่เค็ม
เอ้ายังไงล่ะบัดนี้ จะบอกเลยว่าเผ็ดเค็มหมูพริก <laughs> มันเป็นยังไงเป็นยังไงหวานหรือ
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
เป็นจืดจืดจืดหรือเป็นมันมัน
ไม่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 จืดไม่เชื่อ
มันมันไหมเป็น
ไม่มันอร่อย
เอา ถามรสชาติไม่ถามว่าอร่อยเอาถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้ว
ถูกป่ะ
โยมนี่ตอบถูกต้องมาก
นี่นี่
อะไรไหน
นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเด้อ
อ่าโอเค
สิแกเบิ้ง
ครับ
เนี่ย เนี่ย
อืม มันเป็นเม็ดอย่างนี้เองนะครับกินได้ครับผมเดี๋ยวโยมลินจะกินให้ดู อ่ะ อืมดูครับถามว่ารสชาติเป็นยังไงเขาบอกว่าอร่อยครับ <laughs> ถามว่ามันหวานมันเปรี้ยวมันเค็มมันมันยังไงไม่รู้แต่เขาบอกว่าอร่อยครับ เป็นไงรสชาติเป็นไง
มัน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  มันมัน
มันมัน
มัน
เหมือนกินถั่วทุกเม็ดไหม
แม่มันเป็นมันมัน
ครับผม
นี่ เบิ้งเบิ้ง
อ่ะดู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 อยู่ครับ ครับผม
เห็นไหม
ครับผมเอาละครับที่แตกเลยครับเออ
มันเป็นแบบมัน
เดี๋ยวไอ้ ยาดมเราอยู่ไหนมาเป็น character หน่อยลงลงทุ่งเรามาจากทุ่งไหม ยาดมมาดมซิดสักหน่อยดิ ซิดซิดซิด ในเป๋ามีอะไร
อย่าดมแล้วเนาะ
ยาดมเหรอครับ
เบิ้งเบิ้ง
ครับครับ เอาไม่ใช่ยาดมไอ้ปลูกเขียวไหม
บ่มี
เอานี่ก็ได้อันนี้ก็ได้เอา นี่คือ character ของเขานี่ครับผมดูหน้าฟินแล้ว นี่เป็นยังไงครับยาดมดมแล้วเป็นไง
ก็ธรรมดา
ธรรมดาอีกแล้ว บอกอาการหน่อยถ้าดมไปแล้วเป็นยังไงอาการ
หอมหอม
หอม
หอม
อ๋อกลิ่นหอม
มัน
อะไร
มันกระติน
มดแดงกัดตีน
มันกระติน
ใครใครอยู่ไม่ใช่งูลึกเชือกเนาะ
มันกระติน
มดแดงกัดตีน
หอม
หอมเป็นรสชาติหอม
หอม
ดมแล้วชื่นใจ ใช่ไหม
หอมหอม
ยี่ห้ออะไรครับ ไม่ต้องบอกก็ได้ไม่ต้องบอกก็ได้
เบิ้งเอานี่นี่
ครับผม
นี่นี่ นี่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 
โป้ยเซียน ยาดมตาโป้ยเซียนเอาโฆษณาเพิ่นยังไง ยาดมยาดมชื่ออะไรครับ
ยาดมตาโป้ยเสียน
อีกที
ยาดมตาโป้ยเสียน
เออ วันนี้วันอะไร
วันนี้ก็วันชิวๆอันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วครับ
ครับผม ขอบคุณที่ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามชม
จะได้กลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ได้ให้กำลังใจผมนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมอย่าลืม
ว่าง
คนบางบ่
ว่างคุณก็ว่าง
สวดบ่ครับ
โสดครับ
ครับผม
โสดแต่ไม่สิ่งแต่รักจริงเสมอ
นี่เป็น character มันก็
มันก็สโตะ
นี่